ชี้เป้าแล้วนะฮะโอ้โหปากคลองไกลแล้วทุกคนไม่ได้ใกล้ๆนะครับ นู่นฮะปากคลอง นี่แหละครับ เห็นไหมฮะ โอ้นี่ทุกคนเห็นมันเริ่มมาไหมครับเห็นมันออกมาไหม โอ้โหโอ้โห ดู ดูทุกคนโอ้โห เด็กน้อยกิน
ตัวใหญ่ไม่ได้นะเหนียวเหนียวเหนียวอ่ะ
สวยๆกันเลยครับหอยตลับวันนี้ สุดยอดเลยครับ ร้านนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านจะเปิด 10:30แล้วก็ปิด 6 โมงเย็นค่ะ
อ๋อ6 โมงเย็นเหรอครับ
จ้า
ไม่ถึงดึกใช่ไหมไม่ถึงมืด
ค่ะ 6 โมงเย็นก็คือปิดเลย
อ๋อโอเคครับ ได้เลยครับขอบคุณมากครับ โอเค นะฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่คลองท่าพร้าวครับ แล้วก็ไม่เคยมาด้วยนะฮะแต่เราก็ พยายามไม่เป็นที่เดือดร้อน เห็นคนหานั่งหาหอยอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราเข้าไปถามกันดีกว่า เราไม่ได้ทำความเดือดร้อนนะครับโอ้ย วันนี้ก็ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาด้วย ขออนุญาตผ่านแล้วก็มาลงน้ำทางนี้ สิ่งที่เราต้องทำวันนี้ก็คือ หาหมายที่ตกปลากระพงได้ ลึกอยู่เนี่ย ลึกนะเนี่ย อ๋อลึกเลยครับ โอเคยืนได้ละ วันนี้ไม่ได้เอาอะไรป้องกันมาเลยครับ ช่วงน้ำกำลังลงแล้วก็มาดูหมายก่อน ว่าตรงไหนน่าตกปลาบ้าง นี่ฮะดูบรรยากาศคลอง ใคร เห็นคลิปนี้แล้วแล้วก็ อยากจะแนะนำผมก็บอกมาได้นะครับ แนะนำเรื่องหมายตกปลา ก็หาหอยอะไรครับ
หอย
หอยอะไรครับ
นี่หอยหวานหอยปากหมา
อ๋อยังมีครับ
นี่
ได้บ้างหรือยังครับ
เขาได้สองสามตัวเขามาลงไหม เขาลงไหม
ขออนุญาตดูหน่อยได้ไหม ว่าเป็นหอยอะไร โอ้หอยปากหนา
หอยปากหนา
โอ้ไม่ได้หานานมากนะครับ ยังมีอยู่ใช่ไหม
นี่ หา
<laughs> มาบ่อยไหมครับ
มานานๆมาที นานๆหาที
พอดีผมกำลังหาไม้ตกปลาอยู่
ฮะ
หาที่ตกปลาครับ
หาที่ตกปลา
อยากได้มุมสวยๆตกปลากระพงอะไรพวกนี้ มาเดินหาก่อน ได้ไหม ไม่ตอบเลย นะครับตอนนี้ ผมก็เดินไปเรื่อยๆครับ เดินออกไปเมื่อกี้จุดสตาร์ทของเราก็คือ เป็นลานอเนกประสงค์ ของ ท่ามะพร้าวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เดินลงมาที่คลองแล้วก็ มองไปนู่นครับ พวกร้านอาหารซีฟู้ดอะไรก็อยู่ฝั่งนู้น ก็เดินลงมาเรื่อยๆครับก็ไม่รู้หมายอะไรเลยไม่เคยมานี่คือครั้งแรกของท่ามะพร้าว ปกติผ่านไปทางแหลมทรายซะส่วนใหญ่ ไม่เคยมาที่นี่เลย นะเดี๋ยวเราลองมาดู กันดีกว่านะครับ แล้วก็บอกว่ามี หอยด้วยนะ มีหอยปากหนา หรือว่าหอยตลับนั่นเองนะแต่ที่นี่เขาเรียกหอยปากหนา นะครับ มาดูบรรยากาศ ถือว่าหมายยังพอมีครับนะฮะยัง พอมีสวยๆให้เรา ได้เห็นบ้างนะครับ แต่ก็เป็นคลองที่กว้างอยู่ เป็นคลองที่ยังกว้างแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ต้องเลือกน้ำดีๆเลือกน้ำขึ้นน้ำลงดีๆ เพราะว่ามีผลต่อการว่ายน้ำข้ามคลอง เป็นทรายสูง ถ้าน้ำเต็มน่าจะ เต็มจริงๆครับ น่าจะลึกพอควร วันนี้ถือว่าเป็นคลิปที่มาดูหมายเล่นๆนะครับ นะไม่ได้อะไรมาก ไป โอ้โห โอ้ยวังนี้ลึกมาก วังนี้ลึกมาก โอ้ขาเหยียบไม่ถึงเลยครับทั้งที่น้ำลงสุดแล้วตอนนี้ ถือว่าสุดยอดเลยครับ โอเคเราดูไม้ไว้ครับ สวัสดีครับโก
สวัสดีครับ ลงมาแต่ไหนอ่ะ
ลงมาจาก ลานห้านครับ
คุณรู้อย่างนี้นะ
สวัสดีมาเดินห้าไม้ตกปลา มาตกไหนได้บ้าง
เรือ
ไม้ครับลอยคอครับ
ขึ้นไปข้างบนนั้นไปถึงปากคลองตรงนั้น ตรงนั้นในวังปลา
อ๋อ
ตรงนั้นลึก
ที่วางลึกๆใช่ไหมครับ ไม่เคยมาเลยครับกลางเล็ก
ถ้าตกหัวน้ำขึ้นอย่างเดียว
ครับ
ถ้าช่วงนี้หัวน้ำขึ้นแต่ถ้าว่าเป็นน้ำใต้อันตกได้ต่างวัน
ครับ แต่บางคนสงสัยนะครับที่ผมเคยหาเหยื่อหลัดรังครับนะฮะ หน้าตาของ ที่มันอยู่นะฮะหน้าตาเป็นยังไงขออนุญาตเดี๋ยวยืมสาธิตให้กับสมาชิกได้ดู
นั่นไหนจังด้วย
โอ้ โห ปลาเก๋าตัวใหญ่ครับทุกคน กู้ใส่ครับนะฮะ โอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกเยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็เก๋า ตัวนี้จะ2 โลได้ครับตัวนี้ โลกว่า2 โลได้ครับโอ้แล้วปลาดุกเพียบเลย สุดยอด เรามาลองดูเหยื่อ หลัดรังนะฮะ เดี๋ยวเราขออนุญาตแนะนำก่อนนะฮะโกชื่ออะไรครับ
เล็กเล็ก
พี่เล็กนะโกเล็กครับพี่เล็กครับผมนะฮะเดี๋ยวลักษณะเดี๋ยวเราให้ดูครับนี่คือลักษณะของเวลาที่มันอยู่ครับมันจะอยู่ตามท่อของรากกงกลางอะไรแบบนี้ครับนี่ฮะนี่คือลักษณะของมันแต่จริงๆแล้วเราจับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องรอเราต้องให้มันเงียบแล้วก็นิ่งที่สุดนะครับแล้วก็เราใช้จอบนะฮะเดี๋ยวให้พี่เล็กลองสาธิตให้ดูครับ ถ้าเราเห็นตัวมัน แรงๆแบบนั้นไปเลยครับนะฮะแล้วก็ดึงให้เร็วดึงให้ไว ไม่งั้นเราไม่ทัน ครับ ดูไหม
นี่
นี่ครับ ได้ตัวเอามาเลยครับพี่เล็กครับ
นี่
อยู่ไหม ไม่อยู่หรือเปล่าหรือว่าขาดท่อนอ๋อนี่ นี่ครับ ปลาเห็ดโคนชอบนะครับนะฮะนี่คืออาหารอโนชะเลยครับนี่ สุดยอดครับนี่คือตัวอย่างในการขุดนะครับ ลักษณะของมันก็จะอยู่ตามเป็นท่อแบบนี้ครับ จะมีใบไม้นะฮะปกคลุมรูของมันอยู่นะลักษณะนี้เลยนะครับนี่คือ พี่รักษาที่ได้ดูนะครับนะ โอ้โหสุดยอดมากๆวันนี้มีโอกาสได้เจอนะครับเดี๋ยวเราลองไปขุด สักหนึ่งตัวนะฮะเดี๋ยวเราสาธิตได้ดูเลยนะครับ ไประหว่างรอดูหมายก็หาอะไรทำนะครับจังหวะเจอพี่เล็กพอดีครับ
กูนั่น
นะฮะ เนี่ยมันจะมีท่อปิดแบบนี้นะครับ นี่คือไม่มีใครหาเลยครับเยอะมาก นะฮะลองดูตรงนี้ก็ได้ครับ
ไปเลยแรงเลย
อันนี้ เราขุดช้าไปแล้วก็ไม่ลึกด้วยนะครับ ไม่ได้ตัว โอ้นี่ยังได้ครับแต่ว่าขาดท่อนนะครับถ้าอยากได้ตัวยาวกว่านี้ก็ ต้องเจาะให้ลึกกว่านี้นะฮะจะได้ ยาวนี่เลยครับ นี่ฮะ นี่ครับนี่คือหลัดลังนะครับ หรือว่าไส้เดือนทะเลครับนะที่ ขอใช้เป็นเหยื่อโอชะนะครับของปลาเห็ดโคน สุดยอดมากตัวใหญ่มากทุกคน แล้วเยอะมากครับนะฮะ วันนี้เยอะมาก นี่ฮะ ไอ้ที่ใบไม้ปิดๆนี่คือใช่หมดเลยครับนี่ใบไม้ปิดๆรังมันอยู่นี่ฮะท่อแบบนี้ นะครับ นี่คือลักษณะของมันเวลามันอยู่นี่เวลาเราก็จะดูว่าท่อมันเป็นยังไง ยาวลงไปแบบไหนลักษณะมันมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือไม่อะไรเงี้ยนะเวลาเราสับจอบลงไปก็ต้องใช้แรงให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะให้ขุด รังมันให้ได้ยาวที่สุดเอาลองดู โอ้นี่ครับทุกคน นี่แหละครับ เห็นไหมฮะ หลัดรังครับ สุดยอด นี่ครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็ยังมีตัว นี่ครับลักษณะของมันเดี๋ยวล้างน้ำให้ดู นี่แหละครับ คร่าวๆแค่นี้อุปกรณ์ก็แค่มีจอบ หรือว่าเสียมแต่เสียมค่อนข้างที่จะหาตัวได้ยากมากกว่าเพราะว่า หน้ากว้างมันน้อยโอ้โหนี่ทุกคนเห็นมันเริ่มมาไหมครับเห็นมันออกมาไหม นี่ครับมันออกจาก ปล่องของมันแล้วครับ โอ้โหโอ้โห ดูทุกคนโอ้โห โอ้โหมาทั้งตัวครับทุกคน นี่ฮะมาทั้งตัวเลยครับ นี่ฮะหลัดลังครับหรือว่าไส้เดือนทะเล ที่ ปลานักต่อนักตามหาครับผม เหยื่อโอชะเลยครับเนี่ย มีโอกาสได้มาทำได้นะครับนะฮะมาทำแน่นอน ใช้หลัดลังมาหา ปลาในนี้นะครับโอเค จัดไปครับ อยากเห็นครับว่า มันเป็นยังไง เราจะได้ตัดสินใจว่าเราควรมาหรือไม่มา ไกลมาก แค่นี้น่าจะพอครับ ของค่อนข้างกว้าง นะครับแล้วก็เป็นคลองที่ไม่ลึกถ้าดูจากลักษณะที่ โอ้โหทราย ขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเป็นพื้นที่ที่คลองเป็นคลองไม่ลึกนะครับ เหตุผลที่ว่าทำไม เมื่อกี้เจ้าของ คนที่ดูแลกระชังไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของหรือเปล่าคนที่ดูแลกระชังเมื่อกี้พี่เล็กนะครับได้บอกเราบอกว่า ปลาไม่ค่อยเข้านะครับ ปลาเข้าน้อยนะฮะจะเข้าทีนึงก็ตอนที่เขามีฤดู หรือว่าปลายปีช่วงปลายปีนะครับหรือว่าเป็นช่วงฤดูที่เขา ดักเคยนะฮะตัวเคยนะครับ ที่เป็นกุ้งตัวเล็กๆมันไม่ใช่กุ้งนะฮะเป็นเคย ก็จะเป็นหน้านั้นคือปลาทั้งปลาดุกปลาอะไรนี้ก็เข้าอยู่ แต่เมื่อกี้ที่ดูจากที่ พี่เล็กยกใส่นะครับเราก็เห็นว่ามีปลาดุกเหมือนกันปลาดุกทะเล นะฮะแล้วก็ปลาเก๋าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่วันนี้เนี่ยเราได้มาเยือนคลอง แห่งนี้นะครับนะ ไม่รู้ว่ายังมี ปลาพวกกระพงอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าแน่นอนครับอีกไม่นานคงได้มา ทำคอนเทนต์กันที่นี่ก็จะเห็นพื้นที่ เมื่อกี้นี่ก็มี 2-3 จุดละที่ทำให้ จะให้เรามา เฝ้าได้นะครับ ก็อาจจะมีการใช้ หลัดรังบ้างหรือว่าอาจจะเป็นกุ้งเป็นที่เราถนัดนะครับก็ลองมาดูนะครับไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือว่า จะมีอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน โอเควันนี้เดี๋ยวเรา ไปเตรียมตัวนะครับนะแล้วก็น้ำหน้าคงได้มีโอกาสได้มาจอยกันที่นี่ครับผม นะส่วนวันนี้เดี๋ยว Supha ขออนุญาตลาไปก่อนกับคลิปบรรยากาศ ป่ากงกลางแบบนี้เลย โอเคนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันครับ ลุงเป็นไง
ได้อยู่
โอ้ มากมายกว่าเดิมมากมายกว่าเดิม
ได้อยู่
โอ้แจ๋วเลยครับ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวเล็กนี่
อยากลองหาช่วยครับ
ฮะ
ตรงไหนมันจะมีบ้างเดี๋ยวผมหาช่วย
นี่มันหาไปอย่างนี้เลย
มันอยู่ลึกไหมครับ
ไม่ลึกหรอก อยู่ไม่ลึก
จะช่วยหา ช่วยลุงหาก่อน กลับบ้าน
นี่ตรงนั้นไอ้ศาลานั่นกลางคืนไอ้นั่นมาตกได้ตั้ง กี่ตัวนะ6 ตัว
โอ้ปลาอะไรครับ
แดงนะ
โอ้
6 ตัว5 โลกว่ารวมกัน
รวมกัน
คืนเดียวนะ
โอ้ไม่ธรรมดาครับ
เลือดลิ้น ขวาง
ยังไม่เจอเลยทุกคน อยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้นี่ไง
เจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วครับทุกคน นี่ฮะ
นี่นะไม่ใช่ลึกนะอยู่ใกล้ๆนะ
หอยเรียก
ใกล้ๆ
ว้าวลุงได้ครับ บ้านเราบ้านผมก็เรียกหอยปากหนานะครับแต่ว่า
หนาเลย
ภาษากลางทางกลางเขาเรียกหอยตลับ
ตลับ
ครับผม หอยตลับ เก็บไว้คุณลุงครับ
โดนถึงแน่ เยอะ ข้างบนนี่มีแต่คนบน
อ๋อ มีลูกเล็กครับผม
เออ เล็กเกินก็ <laughs> เนื้อมันเยอะจ้ะ มันชอบนะ
<laughs> เด็กน้อยกิน
ตัวใหญ่ไม่ได้นะเหนียวเหนียวเหนียวอ่ะ
เรียบร้อยเดินทางกลับ คุณลุงมาพอแล้วครับ นะให้หลานกินเองนี่ครับผม
ตัวใหญ่ตาไม่กินตัวเล็กหลานกิน
อ๋อขออนุญาตโชว์หนะครับคุณลุง
ฮะ
โชว์หนะครับนี่แน่ โอ้โห สวยๆกันเลยครับหอยตลับวันนี้ สุดยอดเลยครับ นะครับเราแค่นี้ น้ำขึ้นแล้วกลับบ้านกันครับ